แจกพิกัดที่พักเขาค้อที่อายรักมาก หน้าฝนนี้ใครจะมาบอกเลยว่าเหมาะคนต้องไม่เชื่อแน่ว่าราคานี้ทายมาว่ากี่บาทเดี๋ยวเฉลยท้ายคลิป
ทุก
การเดินทางของอายวันนี้ไปแบบรถส่วนตัวนะคะ plan ว่าจะออกเช้าที่แปลว่าเที่ยง เดินทาง 5-6 ชั่วโมงกว่าจะถึงที่พักระหว่างทางก็คือ โอ้โห แกดูทางโค้งที่กินมาเมื่อเช้าจะออกทางเดิม
ของ และใช่ค่ะ
ปังเย็นชาไทยโอคาเฟ่ช่วยคุณได้คนชอบกินกันเยอะมากเป็นปังเย็นสไตล์ไทยนะคะ
นม
อร่อยมาก ชาหอมๆจุ่มกับขนมปังนุ่มๆมีสั่งน้ำส้มปั่นเพิ่มมาด้วยสดชื่นมากๆ
ไอ
นี่เขามีแก้วลายใหม่ด้วยนะ เป็นลายท่องเที่ยวไทยน่ารักเวอร์ข้างแก้วมีให้สแกนเข้าเว็บของททท
แถม
ให้ทุกคนเจอที่เที่ยวหรือที่พักอื่นๆ แต่ละจังหวัดด้วยลองกันที่โอคาเฟ่ในเซเว่นอีเลฟเว่นทุกสาขาเลย
ไป ส่วนแก้วลายน่ารักน่ารักนี้มีถึงแค่สิ้นเดือนนี้เท่านั้นนะ
กว่าจะถึงที่พักก็เย็นมากละไอพักที่เขาค้อเบเบนะคะ จองเป็นห้องดิมเมอร์วิลล่ามีอยู่ห้องเดียวด้วยแบบเนี้ย
เข้ามาแล้วแบบ
โอ้ยหยุดหายใจโทษนะคะ
ทาน
ระเบียงคุณพี่จะใหญ่อะไรขนาดนี้ ทุกคนแล้วมันสวยมากใหญ่มาก
ของของอายก็จะลกๆหน่อยนะ
ขออนุญาตถ่ายสลับระหว่างตอนเช้ากับ